สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO STUDIO วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องรักกันไหมถ้าใจตรงกันในตอนที่ หนึ่งถึงสิบสอง ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันสปอยกันได้เลยค่ะรักกันไหมถ้าใจตรงกันเป็นเรื่องราวของสู้เหลี่ยมโมเธอมีธุรกิจลับๆของตัวเองนั่นก็คือธุรกิจแม่สื่อหาคู่แต่เธอดันมาเจอกับลูกค้าที่เข้ามาป่วนนั่นก็คือเซี่ยเหอซีบอสใหญ่แห่งเจิ้งเหวยกรุ๊ปจนเกิดเรื่องราววุ่นๆและกลายเป็นความรักสู้เสี่ยวมูแม่สื่อตัวน้อยพาเซี่ยวเหอซีมานัดบอดหาคู่นางเอกพยายามสอนพระเอกให้รู้จักอ่อนโยนตอนตอบคำถามของคู่นัดบอดที่เธอแนะนำให้แต่ก็โดนพระเอกหาว่าเธอแนะนำคนใช้สมองมาให้ทำให้เขาต้องมาตอบคำถามแบบนี้นางเอกสุดจะทนเพราะนี่เป็นการนัดบอดครั้งที่สิบหกของเขาแล้วหลังจากที่เขากลับมาจากต่างประเทศที่เธอมาสอนถือว่าเป็นการเพิ่มบริการให้เขาเลยนะพระเอกเลยถามไหนเธอบอกว่าจะพาผู้หญิงฉลาดฉลาดมานัดบอดให้เขาไม่ใช่หรอนางเอกจึงแนะนำสาวคนหนึ่งให้รู้จักกับพระเอกและให้ทั้งสองพูดคุยกันหลังจากพูดคุยกันได้ไม่นานพระเอกก็เริ่มคำถามคำถามหนึ่งกับสาวคนนั้นจนเธอต้องรีบขอตัวไปห้องน้ำทำเอานางเอกโกรธจนเลือดกำเดาไหลพี่ชายเลยแซวหาว่าเธอไปดูอะไรที่ไม่ควรมานางเอกตอบว่าพี่รองคนเป็นหมอไม่ควรพูดแบบนี้นางเอกขอโทษพี่ชายที่เพื่อนของเขามาทำให้อาชีพของเธอปั่นป่วนไปหมดนางเอกมีพี่ชายอีกสองคนก็คือพี่สามและพี่คนโตก็เป็นทนายทั้งสามชอบแกล้งน้องสาวแต่ก็รักและเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีด้านพระเอกเมื่อเห็นนางเอกยังไม่ตอบข้อความจึงบอกเลยค่ะพรุ่งนี้เขาจะไปบริษัทกล่องแห่งความรักแม็กนั่นทำเอาเลขาสงสัยนี่อยู่ในโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยหรอพระเอกบอกเปล่าแต่เขาจะไปทานข้าววันรุ่งขึ้นนางเอกเห็นพระเอกมาที่บริษัทที่เธอทำงานก็สงสัยว่าเขามาที่นี่ได้ยังไงแต่กลับโดนพระเอกถามทำไมเธอถึงไม่ตอบข้อความเขาหัวหน้าเห็นทั้งสองทักทายกันจึงถามนางเอกรู้จักกับพระเอกหรอนางเอกตอบไม่รู้จักแต่พระเอกก็รีบตอบรู้จักครับเธอเป็นก่อนที่พระเอกจะพูดต่อนางเอกก็รีบออกตัวฉันเป็นน้องสาวไม่แท้ของเขาค่ะหัวหน้าเห็นทั้งสองสนิทกันจึงให้นางเอกดูแลพระเอกนางเอกเลยแกล้งดื่มน้ำค่ะพี่ชายพระเอกก็ไม่ยอมคุณน้องสาวทำไมถึงไม่ตอบข้อความเขาเลยแต่แนะนำคู่นัดบอดให้เขาไม่ใช่หรอนางเอกจึงต้องให้เขาเบาเสียงหน่อยเพราะเธอไม่อยากเปิดเผยอาชีพเสริมถ้าคนอื่นรู้เธออาจโดนไล่ออกได้พระเอกจึงพูดเป็นภาษามือแทนว่าทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์นางเอกเลยตอบเป็นภาษามือเช่นกันช่วงนี้เธอห่อกล่องของขวัญมือเป็นแผลไม่มีมือรับโทรศัพท์พระเอกจึงขอดูมือนางเอกก็งอนและตอบว่าที่เขาสร้างเรื่องให้เธอตอนนัดบอดพระเอกเลยตอบกลับเธอเป็นคนหาคู่นัดบอดที่ไม่ได้เรื่องมาเองนะทำเอานางเอกเคืองเธอหาคู่ให้เขามาสิบเจ็ดคนแล้วนะเขาอยากได้แบบไหนกันแน่พระเอกรีบจับมือเธอทำให้นางเอกไม่พอใจเดินหนีไปพระเอกเลยเตือนสติว่าอย่าลืมเธอคือคู่นัดบอดคนแรกของเขาทำให้นางเอกคิดถึงตอนที่เธอเจอเขาครั้งแรกตอนนั้นเธอลืมกุญแจบ้านเข้าบ้านไม่ได้เลยโทรหาพี่ชายทั้งสามก็ไม่มีใครว่างเอามาให้ พี่รองจึงวานให้เพื่อนเอามาให้เมื่อพระเอกมาถึงก็ยื่นตะกร้าให้เขาใส่กุญแจแต่พระเอกกลับแนะนำตัวเองทำให้นางเอกรู้ว่าเขาคือเซี่ยเหอซีประธานเจิงเอ๋ยกรุ๊ปที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเพื่อนสนิทของพี่รองนางเอกเห็นพระเอกหน้าตาหล่องานดีคงเป็นที่หมายปองของสาวๆก็เริ่มคิดแผนบางอย่างพระเอกก็ล้อเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็โดนส่งมาเป็นไรเดอร์กุญแจเมื่อนางเอกรู้ว่าพระเอกจะกลับมาอยู่ประเทศจีนเลยถามถึงแฟนของเขาทำงานอยู่แถวนี้หรอพระเอกบอกเขายังไม่รู้ว่าแฟนของเขาทำงานอยู่ไหนเพราะเขายังไม่มีแฟนนางเอกได้โอกาสก็รีบเสนอจะแนะนำสาวๆให้เพราะการจัดการนัดบอร์ดเป็นอาชีพเสริมของเธอถ้าเขามาเป็นลูกค้าเธอจะลดราคาพระเอกรู้ว่าทุกครั้งที่เขานัดบอร์ดนางเอกจะต้องไปอยู่ด้วยจึงตอบตกลงด้านนางเอกก็ดีใจสุดๆที่ได้ลูกค้ารายใหญ่ขณะที่นั่งรออาหารนางเอกก็ส่งข้อความถามพระเอกทำไมจู่ๆถึงต้องมาทานข้าวด้วยไม่รู้หรอว่าหัวหน้าของเธอห้ามพูดเรื่องที่เธอรับงานเป็นแม่สื่อข้างนอกแต่เมื่อเห็นพระเอกไม่ยอมตอบข้อความจึงส่งรูปซูเปอร์ฮีโร่จอมเจ้าเล่ห์ไปให้พระเอกก็ไม่ยอมส่งรูปนมเปรี้ยวชนแก้วให้แม่สื่อตัวน้อยเหมือนกันขณะที่นั่งกินข้าวทั้งคู่ก็ผลัดกันส่งรูปภาพกันหลายรูปภรรยาหัวหน้ารู้ว่านางเอกยังโสดจึงจะแนะนำหนุ่มให้นางเอกรีบบอกเธอมีแล้วพร้อมกับโชว์รูปหนุ่มคนนั้นให้ทุกคนดูพระเอกจึงรีบค่ะนั่นเป็นเรื่องตอนเด็กๆไร้เดียงสาจากนั้นก็ส่งข้อความถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงไม่เซฟรูปของเขาแต่เมื่อเห็นนางเอกไม่ยอมตอบก็ไม่ค่อยพอใจภรรยาหัวหน้าบอกว่าหนุ่มที่เธอจะแนะนำเป็นถึงทนายหนุ่มหล่อสาวๆต่างพากันแย่งนางเอกได้ยินว่าทนายก็แกล้งทำเป็นสนใจขอดูรูปและถามว่าเขาว่างไหมภรรยาหัวหน้าได้ยินก็รีบจัดการให้ทำให้พระเอกไม่พอใจส่งข้อความถามถ้าเธอไปนัดบอดแล้วเขาจะทำยังไงนางเอกจึงบอกให้เขาตามมาด้วยเดี๋ยวเธอจะเลี้ยงข้าวเขาเองวันต่อมานางเอกก็มานัดบอดกับหนุ่มที่ภรรยาหัวหน้าแนะนำให้ส่วนพระเอกนางเอกก็นัดสาวให้เขานัดบอดเช่นกันทั้งสองนั่งอยู่โต๊ะไม่ไกลกันนักนางเอกนั่งฟังหนุ่มตีเล่าถึงเหตุผลที่โดนแฟนเก่าทิ้งเพราะพวกเขาชอบอะไรไม่เหมือนกันสุดท้ายเลยต้องเลิกกันด้านพระเอกก็มัวแต่สนใจเรื่องการตกปลาจนสาวที่นางเอกนัดบอดส่งข้อความมาฟ้องนางเอกนางเอกจึงบอกให้เธอใจเย็นๆเดี๋ยวจะจัดการให้แล้วนางเอกก็แนะนำหนุ่มตีให้กับสาวที่นัดบอดอยู่กับพระเอกและดูเหมือนทั้งคู่จะคุยกันถูกคอถึงขั้นแลกไลน์กันด้านนางเอกก็หาว่าพระเอกไม่ตั้งใจคุยกับสาวๆดีๆทำให้สาวๆผิดหวังพระเอกบ่นเขาถ่อมาตกปลาตั้งไกลเพื่องานนัดบอดของเธอเลยนะยังหาว่าเขาไม่ตั้งใจอีกนางเอกเห็นพระเอกหันไปมองสาวจึงบอกบัตรสมาชิกรายปีของเขายังเหลืออีกหนึ่งเดือนกว่าๆจะครบกำหนดแล้วก่อนถึงเวลานั้นรับรองเธอต้องหาคู่ให้เขาได้แน่พระเอกเลยแซวก่อนที่จะหาคู่นัดบอดเธอสัญญาว่าจะเลี้ยงข้าวเขาไม่ใช่หรอเขาพกอาหารมาเองแล้วนางเอกพาพระเอกมาที่บ้านของอาสะใภ้อาสะใภ้จึงแนะนำลูลู่หลานสาวเพื่อนให้รู้จักกับพระเอกทั้งสองจึงจับมือทำความรู้จักกันนางเอกเห็นทั้งคู่จับมือกันนานก็คิดว่าพวกเขาคงถูกตาต้องใจกันแล้วพี่ชายรองเห็นท่าไม่ดีจึงเข้ามาทักทายและแนะนำตัวเองบ้างแต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อลูลูหาว่าพระเอกจำเธอไม่ได้พระเอกบ่นอาสะใภ้ที่แย่งธุรกิจของเธอเดี๋ยวนี้เป็นแม่สื่อแล้วหรออาสะใภ้เลยถามว่าลูลูกับพระเอกเหมาะกันหรือเปล่าลูลูหน้าตาสวยครอบครัวก็ดีแต่นิสัยก็อวดดีสุดๆแต่เธอก็เหมาะกับพระเอกอยู่ สัปดาห์ก่อนเธอบอกว่ากำลังมีความรักแต่ช่วงนี้ไม่มีวี่แววแล้วนางเอกคิดได้ว่าเคยห่อกล่องแห่งความรักให้หลิวลูลูเมื่อวานนี้เองเลยจะบอกอาสะใภ้แต่ลูลูเข้ามาเรียกซะก่อนแล้วนางเอกก็ได้ความจริงว่าลูลูกับพระเอกเคยเรียนมหาลัยใกล้ๆกันแต่ตอนปีสองพระเอกย้ายไปเรียนต่อที่ต่างประเทศไม่งั้นพวกเขาคงได้เจอกันนานแล้วลูลูก็ไปเรียนต่างประเทศเหมือนกันลูลูเห็นพระเอกมองก็สงสัยทำไมแอบมองเธอหลายรอบแล้วพระเอกบอกเขากำลังนึกว่าเคยเจอเธอที่ไหนกันแน่นะลูลูตอบเราเพิ่งเจอกันพร้อมกับส่งรูปให้อาสะใภ้เลยชมว่าทั้งสองมีวาสนาต่อกันลูลูขอตัวกลับอาสะใภ้ก็เจ้ากี้เจ้าการขอให้พระเอกไปส่งพระเอกก็ตกลงทำเอานางเอกเซ็งมากินส้มก็เปรี้ยวจนต้องให้พี่ชายนัดหมอฟันให้พี่สามเลยแซวอายุน้อยร้อยโลกจังเลยทำให้นางเอกงอนเข้าห้องไปพี่รองเองก็รู้สึกเซ็งจึงลองชิมส้มดูบ้างแต่มันก็เปรี้ยวจริงๆนางเอกเห็นข่าวว่าบริษัทพระเอกกำลังเดือดร้อนก็รู้สึกเป็นห่วงจะโทรถามเดี๋ยวพระเอกคิดว่าเธอห่วงเขาแต่คิดอีกทีเธอเป็นห่วงลูกค้าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่พอโทรไปพระเอกก็ติดต่อไม่ได้ทำให้นางเอกหงุดหงิดคิดว่าพาสมาชิกไปนัดบอร์ดดีกว่าแถมยังได้เงินด้วยคิดได้ก็โทรถามพี่สามและรีบส่งร้านอาหารหรูที่เหมาะกับการเดทให้เธอเมื่อได้สถานที่นางเอกก็พาลูกค้ามากินข้าวที่ร้านเพื่อให้พวกเขาได้รู้จักกันแต่บังเอิญเห็นพระเอกมากินข้าวกับลูลูทำให้นางเอกเดือดรีบขอตัวจากลูกค้าไปจัดการจับถูแล้วตามลูลูไปห้องน้ำลูลูสงสัยนางเอกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนางเอกบอกว่าเธอมาคุยเรื่องธุรกิจแล้วเธอล่ะแอบนัดพระเอกมาเดทหรอลูลูตอบเธอนัดกับเขาต้องหลบๆซ่อนๆด้วยหรอนางเอกจึงพูดเรื่องกล่องแห่งความรักที่ลูลูให้เธอเตรียมครั้งก่อนลูลูบอกเดี๋ยวนางเอกคงได้รับข่าวยกเลิกการแต่งงานแล้วล่ะนางเอกสงสัยที่เธอยกเลิกงานแต่งเพราะพระเอกหรอลูลูชมพระเอกก็ไม่เลวเธอสามารถพิจารณาสถานะกับเขาให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นได้ถ้านางเอกไม่ถือสาผู้ชายอย่างพระเอกผู้หญิงคนไหนจะไม่ชอบล่ะว่าไหมทำเอานางเอกอึ้งไปแต่จู่ๆไฟก็เกิดดับทำให้นางเอกเดินชนกับพระเอกเขาอย่างจังพระเอกจึงดึงนางเอกมากอดแต่ไฟก็ดันติดพอดีนางเอกเห็นเป็นพระเอกก็รีบสะบัดมือออกด้วยความงอนแต่พระเอกกลับมองเธออย่างละสายตาไม่ได้นางเอกเดินคิดเรื่องที่ลูลูอยากสานสัมพันธ์กับพระเอกให้ลึกซึ้งจึงปรึกษากับพี่ชายว่าคนที่เพื่อนของเธออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยเขามีแฟนแล้วแถมใกล้จะแต่งงานแล้วด้วยคิดว่าควรจะบอกเขาดีหรือเปล่าเมื่อพี่ชายเห็นด้วยจึงบอกให้ส่งที่อยู่บ้านพระเอกมาให้แล้วรีบออกไปทันทีพี่ชายก็โทรบอกพระเอกว่านางเอกกำลังไปหาพี่ชายคิดได้ว่าคนที่นางเอกพูดถึงเป็นลูลูกับพระเอกแต่พอรู้ว่าลูลูจะแต่งงานก็ตกใจนางเอกมาถึงก็เคาะประตูและแกล้งหลอกผีพระเอกจนเขาตกใจพระเอกสงสัยดึกดื่นป่านนี้ทำไมเธอไม่หลับไม่นอนมาลาดตระเวนที่หมู่บ้านเขาหรอนางเอกบอกเธอมีธุระนางเอกบอกเธอมีธุระจะไม่ชวนเข้าไปนั่งในบ้านหน่อยหรอพระเอกจึงแกล้งปิดประตูใส่หน้าแล้วเดินไปเปิดประตูให้นางเอกอยากรู้ว่าลูลูที่น้าสะใภ้แนะนำเขาเป็นยังไงบ้างพระเอกบอกก็ไม่เลวนางเอกรู้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์แทรกแซงใครที่จะคบหากันแต่ลูลูกำลังจะแต่งงานพระเอกก็ตอบว่าเขาไม่สนว่าเธอจะแต่งงานหรือเปล่านางเอกเลยหาว่าเขาทำร้ายครอบครัวคนอื่นเพราะว่าหาผู้หญิงที่โดนใจไม่ได้ละสิพระเอกยั่วเธอหึงหรอ นางเอกก็ปฏิเสธเปล่านะพระเอกเลยถามงั้นเธอแทรกแซงเขาในฐานะแม่สื่อหรอแต่เขาไม่สนว่าลูลูจะเหยียบเรือสองแคมหรือว่าจะมีหรือไม่มีแฟนเพราะต่างก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานอกจากพระเอกขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วเอาแขนมาขังนางเอกไว้จนเธอชิดขอบโซฟาและบอกนอกจากเธอจะแนะนำตัวเองมาเป็นแฟนเขาก็จะมีสิทธิ์มาแทรกแซงเขาแล้วนางเอกก็รีบลุกขึ้นจะกลับแต่พระเอกดึงเธอไว้และเข้าไปจูบอย่างอ่อนโยนแต่ลูลูเดินเข้ามาขัดจังหวะนางเอกจึงงอนกลับไปนางเอกเดินมาเห็นคู่รักคู่หนึ่งกำลังทะเลาะกันเพราะฝ่ายชายนอกใจทำให้นางเอกนึกถึงแฟนเก่าตอนนั้นเธอกับเขารักกันมากเธอบ่นปวดขาเขาก็ให้เธอขี่หลังทันทีแต่พอเขาไปอยู่เมืองนอกเขาก็นอกใจเธอไปมีคนอื่นตอนนั้นเธอเสียใจมากเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องจนพี่ๆเป็นห่วงนางเอกกลับมานอนพระเอกก็ส่งข้อความมาถามทำไมจู่ๆถึงกลับบ้านถึงบ้านหรือยังราตรีสวัสดิ์ทำให้นางเอกน้อยใจบ่นว่าผู้ชายเฮงซวยวันรุ่งขึ้นนางเอกเห็นพี่รองได้ออกข่าวในฐานะแพทย์นางเอกจึงอยากออกข่าวบ้างโดยเธอจะเริ่มจากการสังเกตสินค้าของคู่แข่งนางเอกมาที่ทะเลสาบอีเพื่อเจอคุณแม่ของลูกค้านางเอกชมว่าลูกชายของคุณน้าเงื่อนไขไม่เลวเลยจบมหาลัยชื่อดังแถมยังเป็นโปรแกรมเมอร์บริษัทยักษ์ใหญ่อีกจากนั้นก็เสนอสาวๆเก่งๆให้ท่านเลือกให้ลูกชายชอบคนไหนก็บอกได้เลยคุณน้าก็ดันเกิดชอบถูกตาต้องใจสงานปากนิดจมูกหน่อยใบหน้าได้รูปเป็นสาวน้อยน่ารักจากนั้นก็เอารูปลูกชายให้ดูแล้วบอกว่าทั้งคู่เหมาะสมกันมากถึงขั้นจะให้ดูว่าเหมาะสมกันหรือเปล่าเล่นเอานางเอกอึ้งไม่รู้จะปฏิเสธยังไงแต่จู่ๆพระเอกก็โผล่มาจับนางเอกแล้วบอกเธอมีแฟนแล้วแล้วพานางเอกออกมานางเอกดุที่เขาเอาเปรียบเธออีกแล้วพระเอกก็บ่นเธอควรขอบคุณที่เขามาช่วยไม่ใช่หรอนางเอกต่อว่าที่เขามาขัดจังหวะการรวบรวมข้อมูลของเธอพระเอกจึงพูดมีธุระที่มาหาอีกสองวันเขาจะเชิญบริษัทคู่ค้ามาทานข้าวอยากให้เธอไปกับเขาด้วยนางเอกก็สงสัยบริษัทเขาทานข้าวแล้วจะชวนเธอไปทำไมทำไมถึงไม่เรียกลูลูไปล่ะพระเอกแซวมีบางคนหึงแล้วหรอนางเอกเถียงใช่ที่ไหนเธออยากให้เขาออกเรือนจะตายพระเอกก็ยั่วงั้นถึงตอนที่เขาต้องตาใครขึ้นมาก็ไม่ต้องการแม่สื่อแล้วคนบางคนเหนื่อยมาฟรีตั้งนานเลยนะนางเอกเลยประชดเขานัดบอกเธอต้องไปอยู่ด้วยเมื่อยั่วยวนนางเอกสำเร็จพระเอกก็ดีใจถึงตอนนั้นเขาจะไปรับเธอนะแล้วนางเอกก็มาทานข้าวกับพระเอกโดยมีพี่หมอกับลูลูมาด้วยพระเอกลุกขึ้นขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือโดยเฉพาะลูลูกับพี่หมอลูลูบอกให้ยินดีช่วยพระเอกเป็นลูกค้าของเธอมายาวนานการปกป้องผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสิ่งที่ควรทำทำให้นางเอกเข้าใจจึงชวนลูลูออกไปสูดอากาศข้างนอกลูลูถามนางเอกคงรู้แล้วว่าพระเอกมาหาเธอทำไมนางเอกรู้ว่าลูลูยกเลิกงานแต่งแต่เธอคิดว่าคนอย่างลูลูคงไม่ใช่คนที่หนีการแต่งงานลูลูบอกว่าเธอไม่เคยคิดหนีแต่ปัญหาเรื่องหลักการทำให้ไปต่อกันไม่ได้นางเอกเลยจะให้ลูลูเลือกผู้ชายดีๆจากคลังข้อมูลของเธอแต่พี่หมอเข้ามาขัดแล้วจับลูลูออกไปทำเอานางเอกบ่นคู่นี้คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเธอไม่รู้พระเอกมาเรียกและชวนนางเอกกลับนางเอกบ่นที่เธอพลาดเรื่องนี้และหาว่าพระเอกคงรู้เรื่องนี้ดีนานแล้วสินะพระเอกจับมือออกมาแต่บังเอิญเจอพี่หมอหันมานางเอกจึงรีบดึงมือออกพี่หมอเลยแกล้งบอกให้พระเอกอย่าลืมพาน้องสาวเขากลับบ้านด้วยพระเอกไม่ขัดรีบจับมือนางเอกออกไปทันทีพระเอกอยากรู้คู่นัดบอดคนที่สิบแปดของเขาก็ล้มเหลวไปแล้วนางเอกไม่คิดหรอกว่าเพราะอะไร นางเอกบอกมีหลายสาเหตุเขาทั้งนิสัยเสียปากเสียใครจะไปชอบพระเอกสงสัยจะเป็นไปได้ไหมว่าที่เขารับปากนัดบอดกับเธอก็แค่เพียงอยากอยู่กับเธอพระเอกสารภาพคนที่เขาชอบก็คือเธอหรือเธอไม่มีความรู้สึกกับเขาสักนิดเลยนางเอกก็แกล้งเฉยๆความรู้สึกอะไรพระเอกจึงเอามือจับแก้มแล้วก้มลงจะจูบนางเอกก็รีบผลักออกเธอยอมรับว่าเธอมีความรู้นิดหน่อยพระเอกได้ยินก็ดีใจรีบบอกแต่ว่าเธอยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้คบกันก่อนนางเอกไม่มั่นใจการคบกันมันเสี่ยงมากเราแต่งงานกันเลยดีกว่าพระเอกไม่อยากเชื่อว่าเธอจะพูดจริงนางเอกจึงโทรไปที่ร้านบอกว่าไม่ต้องยกเลิกกล่องแห่งความรักของลู่ลู่แล้วแต่ให้แก้บิลเป็นชื่อของเธอกับพระเอกแทนจากนั้นก็ยั่วพระเอกเธอจริงจังนะพระเอกคะอย่าเปลี่ยนใจล่ะจากนั้นก็ทำนางเอกไปจดทะเบียนเมื่อไหร่ดีพรุ่งนี้ได้ไหมนางเอกก็บอกพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสำนักทะเบียนไม่เปิดแต่ก่อนจดทะเบียนเขามีเรื่องอยากบอกเขาเคยหย่ามาแล้วครั้งหนึ่งเขาทำเรื่องหย่าไปเมื่อหนึ่งปีก่อนนางเอกบ่นเธอเสียเปรียบนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรยังไงก็เป็นเรื่องในอดีตเขาอย่าคิดว่าไม่เหมาะสมกับเธอเพราะเรื่องนี้เพราะคนที่เธอชอบก็คือเขาคนนี้เธอไม่ได้เข้าร่วมอดีตของเขาแต่ต่อไปปัจจุบันอนาคตของเขาต้องเป็นเธอทั้งหมดและเมื่อกี้ก็สั่งสินค้าไปแล้วเธอกับกล่องแห่งความรักไม่สามารถคืนได้นะคะพระเอกจึงพานางเอกไปที่บ้านเก่าของเขาเพราะเป็นที่ที่เขาชอบมากเมื่อก่อนเขามาที่นี่ทุกวันเพื่อรอพ่อเลิกงานแล้วพาไปกินเค้กที่เขาชอบตอนเด็กเขาอยู่กับพ่อแม่และคุณย่าแต่วันหนึ่งพ่อแม่พาคุณย่าไปโรงพยาบาลและได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ทุกคนจากเขาไปหมดแต่ตอนนี้เขาโอเคแล้วเพราะเขามีครอบครัวใหม่กับคนรักแล้วพวกเขาคงวางใจพระเอกกลัวนางเอกหนาวจึงเอาเสื้อมาห่มให้อย่างห่วงใยและชวนกันกลับบ้านพระเอกพานางเอกมาชมวิวและเป็นห่วงว่าเธอจะหนาวจึงถอดเสื้อห่มให้นางเอกบอกเธอไม่หนาวแล้วและเข้าไปจูบพระเอกทั้งสองจูบกันด้วยความรักที่มีให้กัน เมื่อมาถึงบ้านพระเอกก็มาซบไหล่นางเอกนางเอกเห็นภาพตอนเด็กก็ชมว่าเขาน่ารักแต่พอโตขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ซะแล้วพระเอกดึงนางเอกมากอดพร้อมกับออนมีคนบอกว่าก่อนจะแต่งงานต้องอยู่ด้วยกันพักนึงก่อนนางเอกรีบบอกแต่เราจะแต่งงานกันพรุ่งนี้เราไม่ใช่หรอวันรุ่งขึ้นทั้งคู่จึงจูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสแต่จู่ๆก็มีคนขี่จักรยานเกือบชนนางเอกพระเอกจึงรีบจับตัวนางเอกหลบทั้งคู่จึงได้สบตากันอย่างหวานซึ้งแต่ก็ดันมีสายเข้าและบอกพระเอกว่าถึงคิวแล้วทั้งคู่จึงรีบไปหลังจากจดทะเบียนสมรสเสร็จนางเอกก็บังเอิญได้เจอเพื่อนเก่าสมัยมัธยมที่เธอเคยชงให้พวกเขาเป็นแฟนกันเพื่อนบอกเรื่องที่แฟนเก่านางเอกกลับมาจากต่างประเทศแล้วและจะแต่งงานเดือนหน้าพระเอกจึงเรียกนางเอกคุณภรรยางั้นเราเตรียมของขวัญแต่งงานอะไรดีล่ะนางเอกตอบแล้วแต่คุณเลยค่ะเมื่อมาถึงบ้านพระเอกก็ซบไหล่นางเอกและให้เลิกดูโทรศัพท์ได้แล้วนางเอกบอกไม่ได้เธอกำลังคิดบัญชีอยู่พระเอกดึงโทรศัพท์ออกเดี๋ยวเขาจะช่วยคิดเองจากนั้นก็เข้าไปจูบนางเอกอย่างหอมหวานโทรศัพท์ดังก็รีบปิดเครื่องแต่ดันมีคนมากดกริ่งขัดความสุขของพระเอกพระเอกจึงต้องรีบลุกขึ้นไปดูและได้เจอกับภรรยาเก่าหลังจากทักทายกันเสร็จภรรยาเก่าเขาเข้ามาจูบพระเอกทำให้นางเอกเคืองถามว่านี่คือการแสดงความยินดีในการแต่งงานแบบรีบร้อนหรอภรรยาเก่าถามพระเอกนี่คือคนปัจจุบันหรอพระเอกดึงนางเอกมากอดและแนะนำนี่คือภรรยาของเขา ภรรยาเก่าทักทายสวัสดีค่ะคนปัจจุบันฉันเป็นคนในอดีตนางเอกจับมือและทักทายสวัสดีค่ะอดีตฉันเป็นคนปัจจุบันและอนาคตทำเอาพระเอกยิ้มเบาๆที่นางเอกต่อปากต่อคำและสู้ไม่ถอยภรรยาเก่ารู้ว่าทั้งสองจะแต่งงานกันวันนี้เธอเลยมาเซอร์ไพรส์โดยเธอจะอยู่ที่นี่พูดจบก็เดินเข้าบ้านไปทำเอาพระเอกถึงกับกุมขมับทำไมต้องโผล่มาตอนนี้จึงโทรให้เลขาจองโรงแรมให้เอาเร็วหน่อยภรรยาชมนางเอกดูเด็กมากนางเอกจึงอวยตัวเองทุกคนต่างบอกว่าเธอดูเด็กแต่ก็สู้คุณไม่ได้หน้าคุณดูสุขุมภรรยาเก่าอวดไม่จริงธุรกิจครอบครัวมีเรื่องให้ต้องกังวลเยอะมากไม่เหมือนนางเอกทำงานในบริษัทเล็กๆน่าจะสบายมากเลยใช่ไหมนางเอกอวดบ้างใช่แล้วสบายใกล้บ้านทำให้เธอมีเวลาทำงานเสริมเธอเป็นนักจับคู่มืออาชีพแก้ไขเรื่องการเป็นโสดให้กับสมาชิกสามร้อยสี่สิบเก้าคนของเธอภรรยาชมว่าอาชีพของเธอเจ๋งดีแถมยังหาให้ตัวเองได้สะดวกด้วยมีหน้าล่ะไม่นานพระเอกก็โดนจับได้ซะแล้วนางเอกอวดเขามาติดกับเธอเองต่างหากเธอเองก็พิจารณาเขาตั้งนานนางเอกรู้สึกไม่สบายใจจึงมาที่บ้านของพี่สามและถามว่าเขาชอบผู้หญิงแบบไหนพี่สามตอบแบบไม่ลังเลชอบแบบสวยๆนางเอกสงสัยผู้ชายต่างก็ลืมรักแรกไม่ลงเหมือนกันหมดหรือเปล่าพี่สามพูดหยอกงั้นต้องดูว่าเธอสวยหรือเปล่าแต่เมื่อเห็นภรรยาเก่ามานั่งพี่สามก็ถึงกับมองตาค้างนางเอกสงสัยว่าเธอมาได้ยังไงกิจกรรมของเธอจัดให้สมาชิกนะภรรยาจึงเอาบัตรสมาชิกให้ดูนางเอกจึงรู้ว่าเธอคือคุณอันหลิงที่เพิ่งกลับประเทศมาก่อนหน้านี้งานที่บอกว่าเพิ่งกลับมาก็โกหกภรรยาเก่ายอมรับที่อยากมาดูผู้หญิงที่ทำให้พระเอกหลงไหลว่าเป็นแบบไหนกันแน่นางเอกตอบกลับตอนนี้ก็เห็นแล้วจากนั้นก็แนะนำให้เธอดูผู้ชายในร้านเผื่อไม่แน่อาจจะจูงมือกันได้สำเร็จก็ได้อันหลิงก็กวนไม่เลิกถามนางเอกไม่อยากรู้เรื่องของเธอกับสามีคุณเลยหรอพี่สามอยากรู้จึงเลี้ยงเหล้าเธอเออหลิงเล่าหลายปีก่อนครอบครัวของเธอทำธุรกิจกับตระกูลเซี่ยมาตลอดตอนเธอเจอพระเอกครั้งแรกก็ชอบเขามากแต่เขาปฏิเสธเธอมาตลอดจนวันหนึ่งเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาพัวพันกับพระเอกเธอดูออกว่าพระเอกไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนั้นเมื่อเธอเข้าไปทักพระเอกก็ถามเธอว่ามีวิธีไหนที่ทำให้ผู้หญิงตัดใจได้อย่างเด็ดขาดไหมเธอจึงเสนอให้เขาทำสัญญาแต่งงานกับเธอผู้หญิงคนนั้นต้องตัดใจได้แน่ผ่านไปสองปีเธอคิดว่าเขาคงใจอ่อนและมีใจให้เธอบ้างแต่พอถึงเวลาเขาก็เซ็นชื่อหย่าขาดแล้วก็กลับไปต่างประเทศนางเอกชมสมเป็นสามีของฉันจริงๆเลยอันหลิงบอกต่อไปนางเอกไม่ต้องระวังเธอหรอกนะจากนั้นก็เอารูปผู้หญิงคนนั้นให้นางเอกดูส่วนเธอก็ส่งยิ้มหวานให้พี่สาวจนเขาเคลิบเคลิ้มวันต่อมาพระเอกเห็นนางเอกวุ่นอยู่กับการนับเงินจึงเข้าไปหยอดหวานว่าเธอคงไม่ได้อยากออกจากบ้านอยากอยู่แต่บ้านต่างหากจากนั้นก็เข้าไปจะจูบแต่นางเอกก็ผลักออกพระเอกจึงบอกให้นางเอกไปลองชุดแต่เขาก็เข้าบริษัทก่อนแล้วก็ส่งบัตรทองให้นางเอกดูใช้อันนี้ได้เลยนางเอกรีบรับทันทีแล้วก็มีสายจากมูกัวโทรหาพระเอกนางเอกมาที่ร้านแต่ทางร้านบอกชุดแต่งงานที่นี่ต้องจองล่วงหน้าสามเดือนแต่บังเอิญได้เจอรุ่นพี่ที่มาลองชุดเหมือนกันมารู้ว่านางเอกยังไม่ได้ชุดจึงขอให้ทางร้านให้นางเอกลองชุดพร้อมกับเธอแต่ทางร้านก็ปฏิเสธเพราะมีเพียงสมาชิกบัตรทองเท่านั้นที่จองได้นางเอกคิดได้ว่าพระเอกให้บัตรทองเธอมาแต่รุ่นพี่กลับมีแค่บัตรเทาทำเอาเธอหน้าแตกจนรู้สึกร้อนขึ้นมา รุ่นพี่แนะนำให้นางเอกรู้จักกับเจ้าบ่าวของเธอซึ่งเขาก็คือแฟนเก่านางเอกสมัยเรียนก่อนที่นางเอกจะรู้สึกแย่พระเอกก็เข้ามาจับมือและถามเลือกเสร็จหรือยังนางเอกได้จังหวะจึงอวดที่รักคุณมีบัตรทองของร้านได้ยังไงพระเอกบอกนี่เป็นธุรกิจภายในของเจิ้งเหวยกรุ๊ปนางเอกแนะนำให้รุ่นนางเอกแนะนำให้รุ่นพี่รู้จักกับพระเอกสามีของเธอรุ่นพี่จึงแนะนำหนิงหวันสามีของเธอให้พระเอกรู้จักทั้งสองจึงจับมือทักทายกันและเจ้าของร้านก็เชิญทั้งคู่ไปลองชุดพระเอกกลัวนางเอกอึดอัดเราเปลี่ยนร้านได้นะนางเอกก็คิดว่าเจอเขาแล้วจะไม่สบายใจแต่เมื่อกี้แค่รู้สึกว่าเหมือนเจอคนคุ้นเคยเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแค่นั้นตอนนี้เธอมีความสุขมากอาจเพราะเธอมีเขาอยู่พระเอกอยากรู้นางเอกจะไปร่วมงานแต่งเขาไหมนางเอกขอคิดและบอกเธอเลือกเสร็จแล้วไม่นานนางเอกก็ออกมาในชุดเจ้าสาวแสนสวยจนพระเอกตกตะลึงนางเอกตอบคำถามของพระเอกแน่นอนว่าเธอคงไปไม่ได้เพราะงานแต่งของเราก็ยุ่งไม่หวัดไม่ไหวแล้วทำให้พระเอกลงสมเป็นภรรยาของเขาจริงๆตรงไปตรงมานางเอกบอกใช่แล้วเขามีอะไรอยากพูดกับเธอไหมพระเอกปิดโทรศัพท์ที่มูกัวโทรมาพร้อมกับบอกพรุ่งนี้เขาจะพาเธอไปที่ที่หนึ่งเรื่องที่เธออยากรู้เขาจะบอกเธอหมดเลยพระเอกบอกความจริงกับนางเอกที่เขาได้เป็นประธานของเจิ้งเหวยกรุ๊ปเพราะเขาเป็นลูกบุญธรรมของมู่เฉิงฉุนแห่งเจิ้งเหวยกรุ๊ปส่วนมู่กัวเป็นลูกสาวแท้ๆของมู่เจิงเขากับเธอโตมาด้วยกันเขาเห็นเธอเป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆแต่เธอกลับรู้สึกไม่เหมือนกับเขานางเอกเอารูปออกมาและบอกพวกคุณไม่ควรสนิทสนมใกล้ชิดกันแบบนี้ต่อไปแล้วเพราะงั้นภรรยาของคุณจะช่วยจัดการพระเอกดึงนางเอกมากอดแล้วพานางเอกไปพบโมกัวและแนะนำว่านางเอกเป็นพี่สะใภ้ของเธอพวกเราเพิ่งแต่งงานกันโมกัวยังไม่อยากเชื่อเพราะพระเอกทั้งแต่งงานแบบสายฟ้าแลบและหย่าแบบสายฟ้าแลบมาแล้วแต่พระเอกบอกนางเอกไม่เหมือนกันเขาคิดและตั้งใจโมกัวบอกพ่อของเธอไม่ไหวแล้วพระเอกต้องรีบบินไปศาลยาไม่งั้นเขาจะไม่มีโอกาสอีกแล้วและที่พระเอกยื่นใบลาออกจากบริษัทเพราะเธอหรือเปล่านางเอกเห็นทั้งสองมีเรื่องต้องเคลียร์เลยจะลุกขึ้นแต่พระเอกจับมือให้นั่งลงและบอกโมกัวว่าที่เขาลาออกไม่เกี่ยวกับเธออย่าคิดมากโมกัวให้พระเอกคิดเรื่องที่ลาออกเพราะก่อนหน้านี้ท่าเรือถูกปิดสินค้ายังไม่ได้เคลียร์ออกไปยิ่งถ้าพอรู้ว่าพระเอกจะไปคงรับไม่ไหวแน่นอนนางเอกเห็นพระเอกไม่สบายใจจึงจับมือและบอกยังไงก็ลาแต่งงานแล้วเธอจะไปเป็นเพื่อนเขาวันต่อมาพระเอกพานางเอกมาหามู่เจิ้งฉุนเขาจับมือเธอไว้แน่นกลัวนางเอกจะตื่นเต้นพร้อมกับบอกแม่บุญธรรมเขานิสัยไม่ค่อยดีอีกเดี๋ยวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจำไว้ว่ามีเขาอยู่พระเอกแนะนำนางเอกให้แม่รู้จักโมกัวเห็นพระเอกก็รีบเข้ามาจับมือและชวนไปดูพ่อด้วยกันแต่ก็ไม่อยากให้นางเอกขึ้นไปอ้างว่าพ่อของเธอต้องการรักษาแบบเงียบๆแม่ของโมกัวมองนางเอกด้วยสายตาไม่เป็นมิตรและดูเหมือนว่าเธอจะรู้ว่านางเอกเป็นแค่ลูกสาวบุญธรรมของมู่เจิ้งเหวยที่เสียชีวิตไปแล้วและเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าชัดเจนแบบนางเอกเธอรังเกียจแม้นางเอกจะแต่งงานกับพระเอกแล้วแต่เธอเป็นคนเลี้ยงเขามาจนโตตอนที่เขาแต่งงานกันลิงเพื่องานเท่านั้นและตอนนี้ที่เขาแต่งงานกับนางเอกเขาหวังอะไรจากนางเอกหรือเปล่าและที่ร้ายกว่านั้นก็คือมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาและบอกว่าแม่ของเขาชื่อมูกัวมูกัวพาเขากลับมาจากต่างประเทศส่วนพ่อนางเอกน่าจะรู้ว่าเขาคือใคร เด็กคนนั้นเข้าไปผลักและไล่นางเอกออกไปจนล้มลงนางเอกไม่อยากเห็นเด็กร้องไห้จึงเลือกเป็นฝ่ายออกไปเองและคำพูดของพ่อบุญธรรมที่บอกว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวเขาอย่าคิดที่จะเอาเงินของเขาไปแม้แต่แดงเดียวก็ผุดขึ้นมาทำให้นางเอกเศร้าจนวิ่งจากไปโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแม่ของโมกัวเป็นคนวางแผนทุกอย่างเธอจ้างเด็กมาเพื่อหลอกนางเอกว่าเป็นลูกชายของพระเอกกับโมกัวแล้วนางเอกก็หลงเชื่อต่อไปนางเอกคงไม่กล้ามาทำเรื่องอะไรให้เธออีกแล้วถึงแม้พระเอกจะไม่ได้สกุลมูแต่วันที่ท่านรับเขามาเลี้ยงก็ถือว่าพระเอกเป็นลูกแท้ๆของท่านมูเจิ้งฉุนบอกแม้พระเอกจะได้สกุลมูแต่นับตั้งแต่ท่านรับเขามาเลี้ยงท่านก็ถือว่าพระเอกเป็นลูกแท้ๆของท่านต่อไปเรื่องงานที่บริษัทพระเอกต้องเป็นคนจัดการและหากท่านจากไปท่านขอมอบมูกัวและบริษัทให้กับพระเอกนี่เป็นคำขอร้องเพียงอย่างเดียวของท่านแม้พระเอกจะอยากปฏิเสธแต่เมื่อคิดตอนเด็กที่ท่านพาเขามาที่บ้านก็ทำให้ปฏิเสธไม่ได้จึงยอมรับปากพระเอกออกมาเห็นเด็กคนนั้นหน้าตาเหมือนเขาสมัยเด็กก็รู้ว่าแม่กับมูกัวตั้งใจสร้างเรื่องให้นางเอกเข้าใจผิดจึงโทรหาแต่ก็ติดต่อไม่ได้ออกไปตามก็โดนมูกัวสั่งห้ามไว้ขออยู่เป็นเพื่อนเธอแค่เขายอมอยู่ต่อและยอมคบกับเธอต่อให้พ่อไม่อยู่แล้วเขาก็ยังเป็นประธานเรื่องเหวยกรุ๊ปกับตระกูลโมจะเป็นของเขาทั้งหมดพระเอกเรียกให้เธอมีสติเขาเห็นเธอเป็นน้องสาวแท้ๆอย่าทำเกินไปพูดจบพระเอกก็โทรหานางเอกแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จึงโทรบอกให้พี่สองช่วยดูแลนางเอกและเขามีบางอย่างต้องบอกพี่ใหญ่เห็นมีคนเดินตามนางเอกจึงเข้าไปเรียกจนชายคนนั้นหลบและพานางเอกกลับบ้านกลับมานางเอกก็เศร้าคิดถึงเรื่องราวของเธอกับพระเอกตั้งแต่วันแรกที่พบกันจนได้พัฒนาความสัมพันธ์จนรู้จักกันและแต่งงานกันในที่สุดแต่จู่ๆเขาก็มีลูกชายโผล่มาพี่ใหญ่กับพี่สามที่ไม่รู้เรื่องก็คิดว่านางเอกคงทะเลาะกับพระเอกแต่งงานกันไม่กี่วันก็เกิดเรื่องแบบนี้แล้วการแต่งงานนี่ไม่ได้เรื่องอะไรจริงๆไม่ได้ยินเสียงพี่รองกลับมานางเอกก็โผล่เข้ามากอดและร้องไห้หลังจากรู้เรื่องพี่รองก็ไม่อยากเชื่อที่พระเอกจะมาหลอกใช้ความรู้สึกของเธอเพื่อผลประโยชน์เรื่องนี้ดูมีอะไรน่าสงสัยคุณชายรองแห่งตระกูลมู่ป่วยหนักในช่วงเวลาสำคัญต้องมีลับลมคมในแน่ๆเรื่องนี้ต้องถามพระเอกพี่รองให้นางเอกโทรหาพระเอกแต่นางเอกก็ยังไม่พร้อมที่อยากอยู่คนเดียวนางเอกมานั่งพับเสื่อและบังเอิญเห็นเส้นผมของเด็กคนนั้นติดอยู่ที่กระดุมเสื้อของเธอจึงคิดบางอย่างได้เลยโทรให้พี่รองช่วยเหลือพระเอกพยายามโทรหานางเอกแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้ทำให้เขาร้อนใจมากและยังมีเรื่องการเสียชีวิตของมู่เชิงฉุนที่หลุดออกไปอีกทำให้เหล่าผู้ถือหุ้นวุ่นวายกันมากไม่ได้รับโทรศัพท์จากจิ้นเฉิงพระเอกก็รีบไปทันทีพระเอกกลับมาที่บริษัทเลขาก็เข้ามารายงานเรื่องที่พระเอกให้เธอตรวจสอบดูเหมือนจะเป็นจริงอย่างที่พระเอกสงสัยเรื่องบริษัทอื่นที่เข้ามาลงทุนเพียงแต่ว่ายังไม่ทราบว่าผู้รับผลประโยชน์คือใครพระเอกมั่นใจเร็วๆนี้คนคนนั้นจะออกมาเองแม่เห็นโมกัวยืนหน้านิ่วคิ้วขมวดเลยบอกว่างานประชุมมติผู้ถือหุ้นครั้งนี้ชัยชนะจะต้องอยู่ในมือพวกเขาแน่แต่มูกัวไม่ได้อยากได้ชัยชนะแม่จึงตอบว่าที่เธอไม่รู้จักแย่งผู้ชายที่ตัวเองอยากได้อยากให้ลูกสาวของเมียน้อยมามีอำนาจหรือไง พระเอกมาหาประธานหวังเพื่อขอให้เขาไปร่วมงานประชุมมติผู้ถือหุ้นพรุ่งนี้นางเอกเห็นข่าวการเสียชีวิตของมู่เชิงฉุนสร้างความโกลาหลเป็นอย่างมากพรุ่งนี้เป็นการตัดสินลงคะแนนครั้งสุดท้ายพระเอกจะสามารถรับช่วงต่อได้หรือไม่หรือเจิ้งเหวยกรุ๊ปอาจเปลี่ยนผู้นำนางเอกรู้สึกห่วงพระเอกจึงโทรหาแต่พระเอกก็ปิดเครื่องจึงโทรหาทนายฟางวันต่อมาคุณนายมู่แม่บุญธรรมของพระเอกเข้ามาที่บริษัทพร้อมกับบอกเลขาจางเพื่อให้พระเอกลงจากตำแหน่งประธานเลขาขอโทษพระเอกแต่เขารู้สึกว่าบริษัทไม่ควรตกอยู่ในมือของคนนอกพระเอกเลยพูดเรื่องที่เขายุยงให้แม่บุญธรรมซื้อบริษัทติดเงาพร้อมกับเอาหลักฐานให้แม่บุญธรรมดูเลขาจางไม่คิดว่าจะโดนพระเอกจับได้พระเอกบอกเลขาจางลงสนามเองทำรายงานทรัพย์สินทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบแต่ว่าตอนนี้บริษัทพวกนี้ล้มละลายแล้วไม่แน่คุณแม่ยังต้องเอาหุ้นคุณแม่ไปจำนองอีกด้วยแบบนี้คนที่รับผลประโยชน์สุดท้ายจะได้หุ้นของเจิ้งเหวยกรุ๊ปไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือเลขาจางทำให้แม่บุญธรรมโกรธที่โดนเลขาจางหักหลังเลขาจางจึงเผยท่าแท้เขารับใช้ตระกูลมู่มาสิบห้าปีแล้วคุณมู่รับปากจะให้เขาเป็นผู้จัดการใหญ่แต่ตอนนี้กลับยกตำแหน่งให้พระเอกทั้งหมดเขาสมควรจะได้รับหลังจากการประชุมมติผู้ถือหุ้นเสร็จสิ้นเขาคือผู้จัดการใหญ่คนใหม่ของเจิ้งเหวยกรุ๊ปทำให้แม่บุญธรรมโกรธมากฝันไปเถอะเลขาเข้ามารายงานพระเอกประธานหวังกับประธานลีสามารถพูดโน้มน้าวผู้ถือหุ้นรายย่อยได้ สองถึงสาม คนแล้วแต่ทางผู้จัดการซูความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยทำให้พระเอกหนักใจแต่เขาจะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วก็ถึงวันที่ผู้ถือหุ้นมาเข้าร่วมประชุมลงคะแนนตัดสินผู้จัดการคนต่อไปหลังจากลงคะแนนพระเอกกับเลขาจางมีคะแนนเท่ากันทำให้คะแนนชี้ขาดอยู่ที่ประธานลีแต่ก่อนที่ประธานลีจะลงคะแนนนายเอกก็เข้ามาคัดค้านเลขาจางไม่พอใจหาว่านายเอกไม่มีสิทธิ์พูดทนายฟังจึงชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจว่ามูเจิ้งเหวยเสียชีวิตไปแล้วจึงสั่งเสียไว้อย่างชัดเจนว่าจะนำหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองมอบให้แก่ลูกสาวบุญธรรมซึ่งก็คือนางเอกด้วยเหตุนี้คุณซูหรือนางเอกจึงเป็นผู้ถือหุ้นของเจิ้งเหวยกรุ๊ปและมีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมมติคณะกรรมการนายเอกเข้าไปจับมือพระเอกพร้อมกับบอกประธานลีไม่ต้องรีบลงมติเพราะว่ามีคนมาเชิญให้เลขาจางลงไปหาทนายซูที่รอเธออยู่ชั้นล่างแล้วเขาก็พาตัวเลขาจางออกไปส่วนแม่บุญธรรมก็ถูกเชิญไปสอบสวนข้อหาจ้างวานคนสะกดรอยตามนางเอกและข่มขู่ความปลอดภัยของเธอผู้ต้องสงสัยโดนจับและยอมรับสารภาพว่าคำสั่งมาจากแม่บุญธรรมเมื่อเคลียร์เรื่องทุกอย่างเสร็จนางเอกก็แซวว่าพระเอกไม่ได้ทำได้ทุกอย่างช่วงเวลาสำคัญก็ต้องพึ่งภรรยาพระเอกยอมรับว่าเขารู้ตั้งนานแล้วว่านางเอกเป็นใครนางเอกงอนรู้แล้วทำไมไม่มาช่วยเธอพระเอกบอกเขารู้ว่าเธอไม่อยากนึกถึงเรื่องในอดีตและไม่อยากรับเงินก้อนนั้นด้วยนางเอกเลยหาว่าแต่งงานกันไม่กี่วันเขาก็คิดเล็กน้อยดูท่าทางต้องตั้งกฎเกณฑ์ครอบครัวซะหน่อยแล้วพระเอกไม่เถียงที่รักพูดถูกทุกอย่างนางเอกจึงพูดเรื่องเด็กคนนั้นพระเอกหาว่าเธอไม่เชื่อเขานางเอกบอกเธอเชื่อเขาแต่ที่ให้พี่รองสืบก็เพราะสงสัยก็หน้าตาตอนเด็กเหมือนกันสักขนาดนั้นไม่คิดว่าเขาจะเป็นญาติลับๆของเขาบ้างหรอแต่ผลลัพธ์กลับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเอกเลยพระเอกจึงเข้าไปชมว่านางเอกเก่งและเข้าไปจูบหน้าผากอย่างอ่อนโยนเมื่อเข้ามาในบ้านพระเอกจะเข้าไปจูบนางเอกแต่โทรศัพท์ก็ขัดจังหวะเมื่อคุยเสร็จก็เข้าไปจูบนางเอกต่อ แต่ทำเอานางเอกอารมณ์เสียแต่ครั้งนี้เป็นลู่ลู่โทรหานางเอกบ่นเรื่องที่พี่รองไม่รับสายเธอเมื่อวางสายพระเอกก็ออนเราต่อกันเถอะนะทำต่อกันเถอะนางเอกอ้างเธอยังมีงานอีกแต่พระเอกก็ไม่สนใจจัดการทำภารกิจต่อผ่านไปไม่นานพระเอกก็พานางเอกมากินข้าวกับพี่ๆทั้งหลายและบอกข่าวดีกับทุกคนว่านางเอกท้องแล้วทำเอาพี่รองรีบช่วยนัดตรวจครรภ์ให้ทันทีทุกคนพากันดีใจทำให้นางเอกมีความสุขที่มีพระเอกอยู่เคียงข้างและมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ข้างเธอต่อจากนี้ต่อไปชีวิตเธอก็จะมีแต่ความสุขก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องรักกันไหมถ้าใจตรงกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะมูเจิ้งฉุนบอกแม้